น้องอะครับเป็นไงบ้างวันนี้
ครึ่งแรกรู้สึกเหมือนจะคาบ้านครับ
<laughs> ดีใจหายแวบไหม
พอใจสุดๆเลยครับผมคุ้มแบบสนุกสุดมันไปเลยครับ
อ่าฝั่งนี้ครับรู้สึกไง
เกินคาดครับครึ่งแรกเราไอ้นี่ไปหน่อย ผ่อนเกมไปหน่อยแล้วครึ่งหลังเรากลับมาได้
อ่า
วันอาทิตย์ที่เราบางคนล้าบางคนเหนื่อยนิดนึงอะแต่แม้ครึ่งแรกเล่นไม่ออกอะก็ก็ก็จะได้แล้วก็ครึ่งแรกก็เราใช้มิดฟิลด์กลางสองคนนะแล้วก็ครึ่งหลังก็เรามาเปลี่ยนให้ใช้กลางสามคนนะ
อ่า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  อ่า อ่า
แต่แม้เกมเกมดูดีขึ้น
และตอนนี้ครับผมอยู่กับแฟนบอลทีม Muangthong United ของเราครับเป็นยังไงบ้างกับชัยชนะวันนี้ครับรู้สึกไงฮะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่พลิกกลับมาชนะได้ครับ จาก
อ่า
จากโดนนำตั้งแต่ครึ่งแรก รู้สึกว่าครึ่งแรกเกมเราไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะฮะแต่พอครึ่งหลังกลับมานี่โอ้โห ทุกอย่าง perfect ทุกอย่างครับ
อ่า อ่าน้องครับเป็นไงบ้างวันนี้
ครึ่งแรกรู้สึกเหมือนจะคาบ้านครับ
<laughs> ดีใจหายแวบไหม ใจหายแวบเหมือนกันนะแต่ว่าครึ่งหลังนี่เรากลับมาโอ้โหยิงได้ห้าลูก
มันเกมมันโค้ชแก้เกมดีครับ เกมคนละเรื่องกันเลยครับ
อ่า
ถือถือถือว่าในระดับหนึ่งเลย ซึ่งดูดูผิดกับฟอร์มตั้งแต่ครึ่งแรกที่เราดูนะครับ
อ่าแล้ววันนี้นักเตะที่เล่นดีในสายตานี่คิดว่าเป็นใครครับ
ก็หนีไม่พ้นวิลเลียมพล็อปอะครับ แล้วก็เจริญศักดิ์วงศกร
อ่า อ๋อ ทำมาสองประตูคนละสองประตูฝั่งนี้ครับเป็นไงบ้างฮะน้องคิดว่าวันนี้นักเตะคนไหนเล่นได้ดีพิเศษ
ใช่ นักเตะคนไหน
ไม่รู้อ่ะ
ชองชองใช่ไหมชอบชอง
อา
เขาชอบชองคอ่สวิลอง
ชอบชองความพิลงชอบชอบกองหลังทีมเมืองทอง
ใช่ ใช่ ใช่
เออทำไมชอบกองหลังเมืองทอง
ครับตัวใหญ่ครับ
อ๋อเพราะว่าตัวใหญ่ เอออ่ะโอเคครับแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับทีมอุทัยธานี เอฟ ซี ซึ่งเราเนี่ยสามนัดล่าสุดเนี่ยเราแพ้ก็มาแล้ววันนี้เราชนะได้ในบ้าน รู้สึกไง
ดูดูจากเกมตั้งแต่ครึ่งแรกผมว่าครึ่งแรกเขาการประสานงานของเขาดีนะครับ การบุกของเขาไว เทคนิคของเขาแบบ perfect อะครับ เท่าที่ดูตั้งแต่ครึ่งแรกนะฮะแต่พอครึ่งหลังพอเจอโค้ชเราแก้เกม แล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบของการเปลี่ยนตัวมา
ครับ
มันเลยกลายเป็นคนละขั้วกันไปเลย
เออ
ซึ่งซึ่งทำให้กองหลังเขาอาจจะรวนอะไรอย่างเงี้ยครับ เท่าที่ผมมองมุมมองของผมนะ
ครับ
อ่ากองหลังเขาอาจจะรวนๆนิดๆช่วงครึ่งหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเราครึ่งหลังเรากลับมาได้ ทุกอย่างมันก็เลยดูง่ายไปหมดแหละครับ
อ่าโอเคสุดท้ายนี้หมัดวันเสาร์เราจะเจอกับตราดครับขอกำลังใจให้กับนักเตะหน่อยครับ
ก็ ทุกอย่างก็สู้ด้วยใจอะครับ นักเตะด้วยใจ คนดูกองเชียร์ก็ด้วยใจครับ
โอเคขอบคุณมากครับแล้วตอนนี้ก็อยู่กับแฟนบอลทีมเมืองทองนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับเป็นยังไงบ้างสำหรับผลการแข่งขันวันนี้พอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
พอใจสุดๆเลยครับผมคุ้มแบบสนุกสุดมันไปเลยครับ
อ่าฝั่งนี้ครับรู้สึก
ผมเกินคาดครับครึ่งแรกเราไอ้นี่ไปหน่อย ผ่อนเกมไปหน่อยแล้วครึ่งหลังเรากลับมาได้
อ่า
แถมกลับมาแบบชนะขาดเลย
เออ
รู้สึกดีใจมากเลยครับ
เออแล้วคิดว่าวันนี้นักเตะคนไหนเล่นดีเป็นพิเศษในสายตา
ในสายตาผมนะครับอ่าเจริญศักดิ์ก็ดีครับ
จ้า
ครับ
วงกรอ่ะ
ผมว่าเบอร์สามสิบสี่ ไอ้คาคณะ
ทาคณะ
ใช่ครับเขาลงมาบีบเกมลูกลูกไอ้ลูกนั้นที่เขาบีบแล้วให้เจริญศักดิ์วิ่งไปทำให้ชนะพลิกกลับมาสามสอง
อ่า อ่า
ไอ้ตรงมุมตรงนี้ครับ
โอเค อ่าแล้ว สำหรับอ่าต่อไปเราจะเจอกับตราด คิดว่ายังไงฮะในบ้านวันเสาร์คิดว่าผลเป็นไง
ผมว่าชนะครับสามศูนย์ชัวร์
สามศูนย์เลย
ใช่ครับ
อ่าฝั่งนี้คิดว่าไงครับ
ต้องมั่นใจ
ผมว่าชนะได้ครับ ในบ้านเราต้องเก็บแต้มให้ได้เยอะที่สุด ยิ่งเล่นในบ้านเรามีได้เปรียบมากกว่าคนอื่น
โอเคสุดท้ายนี้อยากจะขอกำลังใจให้นักเตะในแมตช์ต่อไปสักนิดนึงฮะ
ขอครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ ครั้งหน้าก็ ขอให้ดีกว่านี้ครับแล้วก็ดีต่อไปครับ
โอเค
ก็ขอให้แฟนนักเตะทุกคนนะครับ สู้ เพราะว่าแฟนบอลทุกคนรอเชียร์อยู่ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณเอาเลยครับแล้วตอนนี้ครับผมอยู่กับผู้ช่วยโค้ชของทีมเมืองทองครับดานโยครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับชัยชนะในวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็สิ่งแรกรู้สึกดีเล่นอยู่ในบ้านก็ได้สามแต้มก็ก็รู้สึกดีเพราะว่า เอออุทัยเป็นทีมที่แบบ เราแพ้เขาบ่อยมากนะแค่สองสามครั้งอ่ะเออมา
อ่า สามครั้งใช่สามสามนัดล่าสุดมาเนี่ยเราแพ้เขาตลอด
ใช่ก็แพ้ใช่แพ้ตลอดเลยวันนี้ก็เราเราแบบอยากอยากชนะอยากโชว์ว่าแบบเราเป็นทีมที่ที่ดีที่กลับมาชนะเราได้
ใช่ ครับเกิดอะไรขึ้นในครึ่งแรกตรงนี้ต้องถามเลยมันเล่นแบบ มันผิดฟอร์มไปเยอะมากนะ
ไม่ครึ่งแรกก็ <coughs> อันนี้เป็นเป็นเป็นปกติของนักฟุตบอลเราเก่งในวันอาทิตย์ที่เราบางคนล้าบางคนเหนื่อยนิดนึงอะแต่แม้ครึ่งแรกเล่นไม่ออกอะก็ก็ก็จะได้แล้วก็ครึ่งแรกก็เราใช้มิดฟิลด์กลางสองคนนะแล้วก็ครึ่งหลังก็เรามาเปลี่ยนให้ใช้กลางสามคนนะเออทำให้เกมเกมดูดีขึ้นแล้วก็ผู้เล่นที่แบบรู้สึกล้าก็ได้ช่วยกันไล่ก็ทำให้เกมดูดีขึ้นครึ่งหลังครับ
เออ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  เออ เออ อ่าโอเคสำหรับแมตช์ในแมตช์ต่อไปในวันเสาร์
อือฮึ
เจอกับตราดในบ้านครับคิดว่า
ครับ
ยังไงครับ
ไม่ตอนนี้จริงๆฟอร์มเราก็ก็ก็ต้องยอมรับดีอยู่แล้วก็เราโชคดีที่เราเล่นอยู่ในบ้านด้วย
อืม อืม
ที่ติดต่อกันนะก็หน้าที่เออความคิดของเราสิ่งที่เราต้องการแค่สามแต้มอะทีมไหนที่เข้ามาเล่นบ้านเราออกนอกบ้านก็เราไปทุกครั้งมันที่เตรียมตัวทุกครั้งที่ต้องได้สามแต้มบัดหมัดหน้าเขามาเล่นบ้านเราก็เราจะเตรียมตัวทุกอย่างที่ต้องได้สามแต้มเหมือนเดิมใช่
อืม สามแต้มในบ้าน ครับสุดท้ายนี้อยากให้ดันโยครับขอกำลังใจจากแฟนบอลครับเชิญชวนมาเป็นกำลังใจนักเตะเมืองทองสักนิดนึงฮะ
อืมก็ต้องขอบคุณเขาแหละเออตั้งแต่ <laughs> เราเป็นนักบอลมาถึงวันนี้ก็กองเชียร์ของเราก็สุดยอดอยู่แล้วทุกครั้งเขาเข้ามากำลังใจให้เราเข้ามาแบบช่วยเราตลอดเวลาจริงๆถ้าเราไม่ได้มีกองเชียร์นี่ก็น่าจะยาก
อืม อืม
เราเราฝากเขาโคทุกแมตช์ ใครที่มีโอกาสเข้ามาดูอยู่ในสนามก็ขอมากำลังใจให้เราเราต้องการกำลังใจจากเขาด้วยครับก็ขอบคุณเขาขอแมตช์หน้าให้มาเต็มสนามด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับดานโยขอบคุณครับผู้ช่วยโค้ชทีมเมืองทองยูไนเต็ดครับสุดยอด
ครับผมครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ